โหลสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ TXD channel เหมือนเดิมครับผม วันนี้ผมจะพามาเปิดกล่องที่บอกครั้งที่แล้วว่ากล่องอะไร กล่องบล็อกทุกอย่างที่รู้มาจากกล่องกาชาวุธมีอะไร เริ่มเริ่มจากกล่องแรกครับทุกคน เขี้ยวเสือห้าครับ โอ้โห เขี้ยวเสืออีกห้าครับผม ไม่รู้ไม่กี่อันนะ เขี้ยวเสืออีกห้าครับผม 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 อีกห้าครับผม หมดแล้ว <laughs> อันที่สองครับ เขากว้าง อ๋อ เราเปิดอย่างนี้เรื่อยๆเลยทุกคน ปึ๊บ อ่า หมดแล้วนะครับผม ปึ๊บ อ๋อ อันนี้บล็อกสามคืออัญมณีนั่นเอง ที่สี่ครับ อ่า สี่คือคิตตัน เราเปิดเรื่อยๆเลย โอเค หมดแล้วนะครับ ปึ๊บ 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 ห้า ปึ๊บ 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 อ่า หมดแล้วนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเอากล่องนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบครับผม โอ้โห มาเริ่มกล่องที่หกกันเลย ฮึบ น้อ ฮึบ ได้คิตตันนั่นเองนะครับผม กล่องที่สอง ฮึบ อ่า ฮึบ ฮึบ กล่องที่สาม ฮึบ ฮึบ หมูได้เพชร ได้เพชร ได้เพชร รู้สึกจะเยอะแล้วนะ ที่สี่ อู้ ได้ปูน <laughs> โอเคครับทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตปรับมุมนี่หน่อยนะฮะ แล้วตกใจครับทำไมหน้าจอเล็กลง เล็กขึ้น เล็กลงนะฮะ โอเค กล่องสุดท้ายเนี่ยทุกคน เป็นกล่องไอ้นี่เว้ย กล่องสุ่มบูปิน เรามาดูกันดีว่าผมจะได้อะไร กาชา อ๋อ โอเคครับทุกคน เราได้กาชาบูปินมาแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน กาชาบูปินครับ กล่องที่หนึ่งครับผม ดูมีปากฉลามด้วยทุกคน เรามาดูกันดีกว่าเราจะได้อะไร บูปินสนับครับทุกคนครับ อันเปิดอีกอันหนึ่งครับ ปินไมเบนนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย วันนี้มีมาแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ